มาเลยมาเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยังมา ได้ไหมเห็นไหมจะเดี๋ยวแป๊บนึง
เจ้าสาว
แป๊บนึงพอทำออก
ต้องเราทำแบบ
เอามานี่ทำเดินเรียงแบบนี้
อืม
เป็นทาง เดี๋ยวเข้าศูนย์กลางไหม พี่มาอีกให้อยู่แบบมุมอย่างเงี้ย นี่อยู่ตรงนี้ เอาเก็บไว้เอาเก็บไว้
กระพัง เจ้าสาวแต่งให้เจ้าบ่าวเสร็จแล้วก็แต่งมาไปใกล้มือกันเอง
ค่ะ
ยิ้มกันเหงือกแห้งหมดแล้ว ผู้หญิงอะไร
ลองเฮ้ย
ดูหลายกล้องหลายกล้อง ไหนพี่
นี่อาที่จะอยู่ข้างเสา
หยิบก็มาหยิบก็มาโอ้เร็วได้ไหมเห็นไหม
นี่เลย
เอาน้องปลาไว้ก่อน
น้องเอครับในวันนี้นะครับบรรยากาศของงาน Wedding Party ของเราก็มีความอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองนะครับแล้ว
ต้องบอกว่าเป็นกันเองมากๆนะฮะ
เลยนะครับ
Such a strange vibration.
ใจว่าสิมีกันเรื่อยไป ใจว่าสิบ่แบ่งใจ ใจว่าสิมี รอคอยเวลาที่ฟ้าบอกว่าจะมา น้ำตาพังลงยาวยาวสาวเปลี่ยนใจให้จน บ่คิดบ่ฝันว่าฮักสิพังสิแพ้สะเลเต
ครั้งแรกเจอกันที่ร้านเสริมสวยหน้าโรงพยาบาลตรังค่ะ ก็รู้สึกดีอะค่ะเห็นแล้วก็ถูกชะตา
นานยัง
ก็ได้รู้จักกันมาก็ประมาณเกือบ3 ปีกว่าแล้ว ก็ คือก็ นี่แหละใช่แล้วค่ะ ก็เดี๋ยวนี้โลกมันเปิดกว้างขึ้นการที่มีสาวประเภทสองพวกเราก็ไม่ใช่ว่าทำให้สังคมแย่นะคือมีแต่ทำให้สิ่งที่ดีๆ
มาเที่ยวที่นี่แล้วก็ขอแต่งงาน
เป็นการหอมแก้มกัน
แล้วการหอมแก้ม
เป็นการหอมแก้มกันแล้วกัน
หอมแก้มไปหอมแก้มไป
รับได้ครับ
เพราะว่า
มันอยู่ที่ความเข้าใจกัน ระหว่าง คนสองคนครับ รู้สึกว่าดีใจ แล้วก็ขอให้มีความสุข ในครอบครัว มีอะไร